คูโบต้า L5018SP นะครับรถขนาด 50 แรงนะครับคันนี้รถปี 64 นะครับรถสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเป็นรถไล่นะครับสีฝากระโปรงอะไรพวกนี้สีเดิมๆนะครับ รถสวยนะครับเครื่องเกียร์นะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับรถไม่เคยแกะนะครับตั้งแต่สีล้อหน้าสีล้อหลังอะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะต้นคลัตช์เดิมหมดนะครับ สีคานใบดันด้านล่างสีเดิมนะครับเบาะเบอร์เดิมหมดนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวมันมีไอ้พวกบูชใบดันหน้านะครับแล้วก็ คันส่งหน้าอะไรที่มันหลวมเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับเปลี่ยนก๊อกให้ใหม่หมดเลยนะครับระบบไฟเช็คให้ใหม่นะครับ รถสวยรถเดิมนะครับ ใช้งาน 1,500 กว่าชั่วโมงนะครับ คันนี้มีใบดันหน้านะครับแล้วก็ผานพวนช้างนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 499,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับเบอร์โทร 099-494-5351 นะครับหรือแอดไลน์ดีนะครับ 099-494-5351 นะครับถ้าต้องการอะไรข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับแจ้งได้เลยนะครับ